สิเป็นคนลาวหรือว่าเป็นคนไทย สิเกิดชาติใดเฮาก็พี่น้องกันฮักกันไว้เด้อ
สบายดี พบกับ LT Vision วิวาทะจีนผู้สร้าง อเมริกาทำลายบนดินแดนลาว ครับหลังจากที่รถไฟลาวจีนเพิ่งเปิดให้บริการได้ไม่ถึง 2 สัปดาห์นะครับ ก็ได้ก่อให้เกิดวิวาทะบนสังคมออนไลน์ของลาว โดยมีการเปรียบเทียบบทบาทของจีนแก่สหรัฐอเมริกา ประเด็นของการถกเถียงการใช้ประโยชน์ที่ว่าจีนเป็นผู้สร้างอเมริกาเป็นผู้ทำลายด้วยระเบิด และเมื่อต้นสัปดาห์ที่ผ่านมาครับเพจวิเคราะห์สถานการณ์เพจภาษาลาวซึ่งถูกระบุว่าเป็นสื่อที่อยู่ภายใต้การควบคุมของรัฐบาลจีนมีโพสต์ในหัวข้อจีนเป็นผู้สร้างอเมริกาเป็นผู้ทำลายซึ่งได้รับความสนใจจากสังคมออนไลน์ในลาวมีผู้แชร์ต่อออกไปอีกมากกว่า100 ครั้งเนื้อหาของโพสต์นี้ครับถอดความได้ว่าเมื่อวันที่3 ธันวาทางรถไฟลาวจีนที่เชื่อมต่อนครคุนหมิงสป.จีนกับนครหลวงเวียงจันทร์สปป.ลาวได้เปิดใช้อย่างเป็นทางการซึ่งได้อำนวยความสะดวกอย่างมากให้กับการเดินทางของประชาชนทั้งสองประเทศและบรรลุความมุ่งหวังของลาวในการเปลี่ยนจากประเทศที่ไม่มีทางออกสู่ทะเลเป็นประเทศเชื่อมโยงเชื่อมต่อกับภูมิภาคซึ่งสำหรับคนลาวแล้วถือเป็นเรื่องที่ดีที่สุดเคียงคู่กับการเปิดใช้ทางรถไฟลาวจีนประเทศตะวันตกเช่นอเมริกาและประเทศอื่นๆเริ่มใส่ร้ายป้ายสีทางรถไฟลาวจีนในนิตยสาร Diplomat ของอเมริกาหนังสือพิมพ์ Financial Times สำนักข่าว BBC ของอังกฤษและสื่อมวลชนที่มีต้นตอจากตะวันตกได้จงใจสร้างเรื่องราวในประเด็นที่ว่าลาวเตรียมตกสู่เหวลึกของกับดักหนี้สินจีนหรือลาวจะสูญเสียระบบนิเวศดั้งเดิมที่สวยงามและอื่นๆแต่ว่าในสายตาของประชาชนลาวนั้นครับมีความชัดเจนในสื่อสังคมออนไลน์ที่ได้รับความนิยมอยู่ในลาวเช่น Facebook Twitter และอื่นๆต่างให้ความสำคัญต่อหัวข้อทางรถไฟลาวจีนส่วนมากครับมีความเห็นไปในทางที่ดีชาวเน็ตลาวบางคนครับยังได้เขียนภาพให้เปรียบเทียบบทบาทระหว่างอเมริกาและจีนในประเทศลาวภาพดังกล่าวครับได้เผยแพร่สู่สังคมออนไลน์ของลาวอย่างรวดเร็วประชาชนลาวทั้งหลายได้ให้ความเห็นของตนเกี่ยวกับภาพดังกล่าวท่านบุญปอนเพ็งสุวรรณได้เขียนว่าอเมริกาขายอาวุธจีนลงทุนก่อสร้างโครงสร้างพื้นฐานผู้ใดดีเป็นเรื่องที่เห็นชัดเจนที่สุด ท่านบอมบุมได้เขียนว่าอเมริกาได้สร้างความวุ่นวายอยู่ในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้และขายอาวุธของตนไม่เหมือนกับจีนที่ได้ลงทุนในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้และดำเนินการร่วมมือที่ฝ่ายต่างๆได้ผลประโยชน์ภาพดีภาพเดียวก็ดีกว่าคำพูดเป็นล้านคำในช่วงทศวรรษที่ 1960 ถึง 1970 กองทัพอเมริกาได้ทิ้งระเบิดมากกว่า 3 ล้านตันใส่ประเทศลาว มาจนถึงปัจจุบันครับ ลูกระเบิดที่ยังตกค้าง ก็ยังค้างอยู่ในแผ่นดินลาวอย่างมาก ประชาชนลาวยังคงจดจำเรื่องนี้ไว้นะครับ ส่วนทางรถไฟลาวจีนได้ทำให้ประเทศลาว จากประเทศที่เกือบไม่มีทางรถไฟ ได้ก้าวสู่ยุคการขนส่งด้วยราง ภายหลังทางรถไฟลาวจีนเปิดใช้อย่างเป็นทางการแล้วเมื่อต้นเดือนที่ผ่านมา และตั้งแต่วันที่ 4 ธันวาคมที่ผ่านมา สถานีรถไฟนครหลวงเวียงจันทร์ได้ต้อนรับผู้โดยสารจำนวนมาก ยืนเข้าแถวยาวเหยียดเพื่อซื้อตั๋วรถไฟตามที่ทาง LT Vision ได้นำเสนอแล้วนะครับ ส่วนตั๋วรถไฟจากนครหลวงเวียงจันทร์ถึงวังเวียง หลวงพระบางและบ่อเต็น ในอีกหลายวันต่อมาก็ได้ขายหมดแล้ว ความเห็นดีเห็นพร้อมของประชาชนลาวที่มีต่อทางรถไฟลาวจีนไม่ต้องพูดมากนะครับ ใครๆก็รู้อยู่แล้ว ความจริงดังกล่าวได้ทำให้การใส่ร้ายป้ายสีของอเมริกาและสื่อมวลชนประเทศตะวันตก ต่อทางรถไฟลาวจีนดูแล้วไม่มีหลักฐาน ในท้ายบทความครับก็ได้ยกความคิดเห็นของประชาชนชาวลาวผู้หนึ่งที่ได้เขียนไว้ใน WeChat ว่า China Builds America Boom ซึ่งแปลเป็นภาษาลาวก็คือ จีนเป็นผู้สร้าง อเมริกาเป็นผู้ทำลายด้วยระเบิด นี่คือความจริงที่สะท้อนให้เห็นความแตกต่างกัน ระหว่างจีนกับอเมริกาได้อย่างชัดเจนครับ ครับ อันนี้ก็เป็นสิ่งเล็กๆน้อยๆนะครับ ความเห็นของพี่น้องชาวลาวที่มีทัศนคติต่อเหตุการณ์ต่างๆ เหล่านี้ แต่ไม่ว่าเหตุการณ์จะเป็นอย่างไรก็ตามนะครับ สิ่งสำคัญครับก็อยู่ที่ว่าสิ่งที่เกิดขึ้นใครจะได้ประโยชน์ ใครจะเสียประโยชน์นะครับ ขอให้เรามองทุกวิกฤตที่เกิดขึ้นให้เป็นโอกาส หรือทุกโอกาสที่เข้ามาสร้างสิ่งต่างๆ ให้เป็นประโยชน์กับเรามากที่สุดนะครับ แล้วพบกับ LT Vision ได้ใหม่ในครั้งหน้า สบายดี
กันแน่เด้อ